ใจได้หลาย
ผลงาน
ขอทีมงาน
พระเอกใหญ่ก้องฟ้าจากเมืองขอนะครับนี่คือขี่เกียร์ตาไม้นะครับ
กองฟ้า
ตาไม้เพิ่น
พระเอกใหญ่จากเมืองคอ
ทดลองนะครับ เมื่อมึงนะครับยี่ห้อขี่เกียร์ตา
ฟอร์มเก่งหวนกลับขึ้นมาหรือไม่
ตาไม้นะครับ เดี๋ยวจะบอกพี่น้องว่าตาอย่างนะครับให้พี่น้องมึงไปน้ำกันก่อน
จงสุข สาม สองหนึ่งบ้า ขี่เกียร์นกอินทรีนะครับ
ขี่เกียร์ตานก
กับจังหวัดสุดท้ายบอมีผู้ใดหู
อินทรีนะครับขี่เกียร์ตาไม้นะครับถือว่าสปีดตัวดีนะครับ
นะ เป็นหูที่ เกี่ยวน้อยๆโอ้
แห้งดีกำลังดีนะครับ ตาอินทรีนะครับ
ขี่เกียร์นกอินทรี
ตานกอินทรีนะครับ
ล่ำบ่อยตะกี้วะ
บอบอบอ
เป็นขี่เกียร์ แบรนด์ไม้ไทยผลิตนะครับ
ขี่เกียร์ตาไม้ไทยประดิษฐ์นะครับ
อ่า สนใจติดต่อท่านกะทิได้เด้อ
สุดยอดของ